สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเบมี 10 minute non-stop low impact power pilates มาฝากกันนะคะ แบบไม่กระทบเข่าค่ะ เบจัด routine ถนอมข้อกันมาให้ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย โปรทริว่า แบล็คซีดส์ ค่ะ มาค่ะทุกคน Power Pilates ของเรานะคะมีอยู่ 3 ท่านะคะ ท่าแรกชูแขนขึ้นพร้อมกับ ยกเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องหนีบขาเข้ามานะคะ ขอพอยเท้าแบบนี้นะคะ ท่าที่ 2 เราจะ tricep kickback พร้อมกับ แตะขาไปด้านหลังนะคะ และท่าสุดท้ายนะคะ side tap พร้อมกับ front raise แบบนี้นะคะ ทุกครั้งเราจะมีท่าขั้นมาท่าแรกนะคะ เตรียมตัว 3 2 1 ไปเฮ้ เกร็งท้องเกร็งท้องเอาไว้หนีบศอกมา เยี่ยมค่ะ ดีมากมา ยกขาขึ้นมาเบาๆ ครึ่งทางมา4 3 2 1ท่าขั้นของเรานะคะ ไหล่ แตะไหล่2ทีนะคะ ไหล่ชูแขนขึ้นแตะไหล่แตะไหล่ไหล่ชูแขนขึ้นไปให้สุดแตะไหล่แค่นี้เลยสุดท้าย ขอซ้ำท่าแรกอีกหนึ่งทีมา ดีค่ะมา7 6 5 4ค่ะ 3 2 1ท่าขั้น มาไหล่ and touch เยี่ยมมากมาฮึบ and touch สองที ท่าต่อไป tricep kick back พร้อมกับแตะขาไปด้านหลังนะคะมาเฮ้ โน้มหน้าไว้ได้เลยนะคะ หนีบศอกเอาไว้ วู้ ไปค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากมา คลิปนี้นะคะเบจะใช้เป็นกำไลงูข้อมือนะคะข้างละ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ เราจะถือเป็นดัมเบลหรือขวดน้ำเล็กก็ได้นะคะ2 1ท่าขั้นค่ะ มาไหล่ชู แตะไหล่สองที เยี่ยมมากค่ะฮึบ แตะไหล่แตะไหล่ เฮ้ ใครถือเป็นขวดน้ำหรือว่าดัมเบลนะคะก็กำไว้ได้เลย อีกรอบมาเฮ้ เยี่ยมมากค่ะ7 6โน้มหน้าไว้ 5หนีบศอกไว้ 4 ขยับแต่ท่อนแขนล่างนะคะ 3 ปลายเท้า ยันไปด้านหลัง 4 3 2 1ท่าขั้นมา แล้วแตะ แล้วแตะเยอะมากมาฮึบ ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ side tap พร้อมกับ front raise นะคะ 4 3 2 1 ชูแขนมาข้างหน้า ชูแขนมาข้างหน้า เยอะมากมา แล้วแตะปลายเท้าไปด้านข้างไกลๆมา เฮ้ เยอะมากค่ะเฮ้ ชูแขนระดับเท่าหัวไหล่ของเรานะคะแล้วเกร็งท้องเอาไว้ด้วย 3 2 1ท่าขั้นท่าขั้น 3 2 1 มาไหล่ชูแขนขึ้นไปตรงๆแล้วแตะ แตะ เยี่ยมค่ะ แอนแตะ แตะ ฮึบ แตะ แตะสุดท้าย แล้วแตะแล้วแตะมาฮึบ 7เราจะไม่ทิ้งแขนนะคะ control ตลอด 5ค่ะ คอยาวๆเอาไว้ 4 3 2เยี่ยมมากค่ะ 1ท่าขั้นท่าขั้นมาไหล แตะไหล่สองทีแตะไหล่สองทีมาฮึบ เดี๋ยวจะให้พักหายใจทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะแล้วขอวนใหม่ตั้งแต่แรก สุดท้ายมา แตะ แตะ พักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอวนอีกหนึ่งรอบด้วยกันนะคะท่าแรกของเรานะคะเกร็งหน้าท้องล่างเอาไว้นะคะยกเข่าขึ้นมาประมาณช่วงข้อสะโพกก็พอนะคะไม่ต้องสูงมากไม่ต้องหนีบเท้าเข้ามานะคะขอเท้าปล่อยสบายๆปล่อยเท้าได้นะคะ ท่าที่สองของเรา โน้มหน้า แตะไปด้านหลังแบบนี้แล้วท่าสุดท้ายนะคะ side tap แบบนี้นะคะ มา อีกหนึ่งรอบ 4 3 2 1แล้วไปฮึบ เยี่ยมมากค่ะ 7 6 5 ครึ่งทางมา 4 3 2 1ท่าขั้นค่ะ3 2 1มาฮึบ แล้วแตะ แตะ ไหล่ชูขึ้นไป แตะ แตะสองทีมาฮึบ แอนแตะ แตะ สุดท้าย ขอซ้ำอีกหนึ่งรอบมาฮึบ7ค่ะ ฮู้6 5และ4 3 2ค่ะ ฮู้4 3 2 1ท่าขั้นมาฮึบ แอนแตะ เยี่ยมมากมาแตะแล้วชูขึ้น แตะไหล่ ท่าสองนะคะ tricep kickback พร้อมกับแตะขาไปด้านหลัง4 3 2 1มาโน้มหน้าเอาไว้ เฮ้ เยี่ยมมากหนีบศอกไว้ ท่อนแขนบนขอนิ่งๆฮู้ เยี่ยมค่ะ ครึ่งทางมา4 3 2 1ท่าขั้น3 2 1มาฮึบ and touch เยี่ยมมากมาชูแขนขึ้นไปสูงๆแล้วแตะเบาๆหนีบศอกเอาไว้มาฮึบ and touch เยี่ยมมากค่ะฮึบ and touch อีกรอบหนึ่งไป เยี่ยมมากมาฮึบ ฮู้ ครึ่งทางครึ่งทางมา ต่อเนื่องมา8 7 6 5 4 3 2 1ท่าขั้นมาฮู้ แล้วแตะแล้วแตะมาฮึบ แล้วแตะแล้วแตะมาฮึบ แตะสองที สุดท้าย ฮู้ ท่าต่อไปมา ชูแขนมาแตะไปด้านข้างฮึบ ฮึบ เยี่ยมค่ะ ส่งแขนไปยาวๆ8 7 6 5 4 3 2 1 ท่าขั้นมาฮึบ แตะ แตะ ชูแขนขึ้นไปแล้วแตะ แตะ ชูแขนขึ้นไปแล้วแตะ ขออีกหนึ่งเซตสุดท้ายค่ะ and แตะ and แตะมาฮึบ สวยมากมา7 6 ฮู้ พิลาทิส <laughs> เหงื่อออก มา4 3 2 1สุดท้ายมาไป and touch 3 and touch สองทีสองทีมา and touch เก่งมากค่ะ4 3 2 เยี่ยมมาก นี่ค่ะทุกคน โปรทริว่า Black Seeds นะคะ น้ำมันงาดำสกัดเกรดพรีเมียมค่ะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบ ต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดในกระดูกและข้ออีกด้วย ใครที่ชอบมีปัญหาออฟฟิศซินโดรม ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ ปวดข้อบ่าไหล่หลัง เจ็บข้อเข่ากระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะ ต้องดูแลตัวเองกันด้วยโปรทริว่า Black Seeds 2 แคปซูลก่อนอาหารเช้านะคะ ของแท้ต้องกล่องแบบนี้กระปุกแบบนี้นะทุกคน บนกล่องจะมีคำว่าแบรนด์โปรทริว่าโลโก้เหลืองทองแบบนี้และ Black Seed ตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีการผลิตที่โรงเภสัชอุตสาหกรรมนะคะ แล้วกลับมาทำคลิปนี้กันบ่อยๆนะคะ